สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบพ่อกับสาวดวงอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องโดย มาพบพ่อสาวดวงมื้อนี้ก็อยู่ป่าหน่อไม้เนาะ ก็มากันสามสี่คนเนาะ ก็มีทั้งน้องธงเอ้ย
เห็ดปวกไอ้ดวง
เอ้ยใหญ่แล้วก็อาจจะมั่มเพิ่นเนาะโดยยังวะ
เห็ดปวก
เก็บเก็บสัน เนาะสะดวงก็เห็นหน่อไม้เลย สะดวงสะดวงกับบริคือเสียมเนาะ มีแต่ทางเอื้อยใหญ่เพิ่นถือกับสาวไก่เนาะโดย ขุดหัวโพนแล้วแหละพา พากันมาหาหน่อไม้เนาะพี่น้องโดย สะดวงก็เห็นหน่อไม้แล้วเนาะ บ่มีเสียมเนาะพี่น้อง แต่ชีเอาผ้าอันนี้เอาเนาะ อันนี้หักลงมากี่นี่ ถ้าผมมีผ้าเอาหน่อไม้ก็สิได้แต่ยอดมันเนาะ ตัวนี้ได้แต่ยอด อันหนึ่งได้แมงเนาะ ถิ่มปนกันเลย จักพากันเว่าอีหยังเอ้ยกับน้องอ่ะเนาะ <laughs> เสียมกับอาม่าบ่คู่กันเนาะ เห็ดหูหนูกำลังเป็น แก่เลยเนาะวะกำลังเป็นมันแห้งแดด เอากะสิเลาะไปหาทางหนองทงเพิ่นเนาะ ได้ยินแต่เสียง ป่ากะสีหกหกเนี่ยเนาะเพเนี้ยว ฝนน้ำไม้ติดมือ คุณเนาะทางน้องทงคุณสิอยู่ทางคุณเนาะ เอากะสิมาหาทางนี้ มีหอดผู้เทศบาทนี้เอา ผู้เทศก็มีครบสุดเนาะมานำกันนี่ เห็นอยู่เนาะนอน้อยหนึ่งแต่บ่เอาปลาไว้ให้มันใหญ่เนาะ ถ้าเต็มกระตานั่นก็มาใส่กระตานี่ก็ได้เด้อ ได้บ่สาวไก่
ฉันก็ใหญ่เลยก็ได้
<laughs>
ไปลองเอาไปน้ำไหม
มามา
ข่อยมั่วเด้ ไปเลยเอามาเสียมา
โหเนี่ยมีปลาอะไร
เอาปลากันมีปลาบ่ละมดบ่มีดอกหาเสียซื่อ
เอาเอาคุดคุด
อ้าวลูกมีหรือบ่มีนี่
มันบ่มีก็อยากได้ซื่อๆนี่ละ
เอา จักว่าเนี่ยได้ผู้ว่าเด้นอนะเด้เด้
เด้เด้เด้แม่นบ่นี่
บ่อยู่ลุ่มหันบอนเสาไก่นะ
นี่
แม่นเลยหันเด้
เด้นี่นอนนี่นี่ เด้นี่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 
นอใหญ่บ่
บอกตัวเงานี่แหละ
เอาได้อยู่
เอา
เอาออกมาใส่กระตากูว่า
ไม่ได้สิ
อยู่ทางนั่นก็เอานะก้อยหน่อย เอามาเสียมา
หึนเด้ ไป ห่อนได้ไหม
อยู่ป่าบ่มีลมเลย
เออ
ลมหน่อยหนึ่งก็บ่มี
กระตากระดากระตาเดินไปเองได้ชื่ออยู่เห็นอะไรเนาะ
กระตาบ่มีตีนเดินไปเองบ่ได้
เอาไปยังเลยเสียมนะเอาไปแล้วก็บ่ซับเนี่ย
เอากระดิ่งหน่อยนี่กำลังซับอยู่บ่เห็นหวะ
เวียงกะมาบาดนี่เป็นไง เวียงกะมาบาดนี่
พอพอชิถีบเวียงเลย
<laughs>
โอ้ เอาคุยกับสาวนะเอาว่าเวียงนะเอาเด้
แม่นบ่
เอ้ย
คนที่
คนมันเท่ เจ้ามันคนงาม
โอ้ย
แต่คนมันเท่ดอก
เนี่ยมันยังกดถ่ายอยู่ป่ะนะ มึงสภาพเท่านั้นเลยเด้อมาก็ได้
เอ้า
ตอนนี้กะน้องทงให้สาวดวงถือกระตาหมดสองหน่วยเลยเนาะ ขายแต่น้ำไม้กะยังได้บ่หลายมันบ่นักปานใด แต่ถ้าได้หลายนี่ข่อยสิล่มแล้วน้ำกระตานี่ บูป่าบูดงไปบาทนี่หกบ่หก แถวนี่น้ำเอือดหมดแถวนี่ ผู้ใดอยากใส่น้ำไม้เลยย่างหาข่อยเด้อ บริจอดบอนเก่าได้นี่ เอิ้นหาเด้อว่ากระตากระตา <laughs> ส่องเบิ่งน้ำไม้ก้อนกระตากะ ก้อนนี่ก็บ่มีมันเอือดน้ำเนาะ ตอนนี้กะทางเอื้อยใหญ่เพิ่นเอิ้นหากระตา กระเพศนมทงหนึ่งเด้อขาถือกระตานี่
หาโถง
ให้ฮ้อนหาผู้บ่ ดีดีดี <laughs> ป้าได้หลายแท้อันนี้
สิบ่เอิ้นหากระตาจังไดมันไปบ่ได้
ข่อยคือบ่เห็นได้หน่อไม้จ้ะ กินหมากพี่พวนเนาะพี่น้อง เอาของเอื้อยเพิ่น
เอาตาไหมแม่
มาพี่
มาหาทางพี่นะ
ไปยังกระตาเขานะ
บ่ปะ
อ่ะมาถือน้ำข่อยนี่สันหน่วยหนึ่ง
อุ้ยหัว
นี่นี่แล้วหางข่อยถือละเอิ้นทั้งนี้ทั้งนั้นบ่ฮู้ข่อยสิไปทางใดข่อยกะ กระตาสองหน่วยแต่อยู่น้ำข่อยมืด แป๊บนึงแล้วใหญ่หาเดี๋ยวก่อนนี่เอากระตาไปให้เขาก่อน เอากระตาไปให้น้องทงเพิ่นก่อนเนาะ เพิ่นเอิ้นหากระตาอีกแล้ว ชิมเจ้าคือบ่ย่างมาทางนี้บ่
เป็นผู้เก็บ
<laughs> จะเป็นผู้เก็บบ่เจ้านะ อ้าวผู้ ส่องเบิ่งคักๆเด้คำแล้วบ่เห็นหุ่งเด้ <laughs> หามันพอแกงแรงเด้อ
นี่ดอก หาบอลแสงสว่างก่อน
เออนักนักนัก
ว้ากอนี่ลำบักใหญ่หนึ่ง แต่บ่มีนอ
โอ้ย
เห็นแต่ลำ
อ๋อนักเด้
ไปยาย
มาเด้อทางไหนเด้อ ผีหลอกได้ไปผู้เดียว ขัดเฮ็ดเฮ็ดปวกก็เอิ้นแน่
ระวังผีเอาไปเห็นเมียเด้อ
สะดวงกับบริถือหยังเนาะบัดนี้ทางน้องทงเพิ่นถือเลยเนาะโดย ป้าน้องทงขึ้นเที่ยวเมื่อไหร่ทางนี้
มีหยัง
เอาไหม ก็ได้กับบ่มี เมื่อเช้านี้ป้านางกับแม่ดอกคูณมาหาก็ได้หลายเติบเนาะ ควายจิหลอกกับบ่เห็นแถวนี้ น้ำเอือดรถจิหลอกกับบ่มี มีแต่ก้อน้อยแถวนี้ โอ้ยน้ำก็คลองอยู่
นอน ครับ เอาให้นั่งอยู่ซื่อ โอ้ขักแล้ว
เจ้ามีสิทธิ์ถือกระตาจะนั่งอยู่ซื่อๆแล้วอ่ะ
เออเชิญมา
ทางนี้บ่มีเว้ย
เจ็บยังอยู่ บ่ได้ยังครับ นอนอยู่ซื่อ
ว่าหยังน่ะ
นอนอยู่ซื่อครับ ชาวเชียงเมาเห็นมันอยู่
เนาะหน่อน้อย แต่สิบ่เอาเนาะ หาหมดแล้วบ่แถวนี้ สามสี่คนชุมเฮานะบ่ได้ได้หน่อไม้เลย เขามาในนี่เพิ่นแห้งบ่เห็น หาหลอกขึ้นไปเทิงบ่ หาหลอกเขาใน เฮ็ดขี้ดินกับบ่มีเนาะ นี่นี่นอนี่นี่เอาเสียมมาขุดเนี่ย เห็นแล้วหนอนึง นี่เนาะ ยอดหนึ่งก็เจ้าบ่เห็น แต่ต้นนะ มีคนเอาเลยเนาะ แต่ตัวนี้เห็น กับยอดนี่เนาะ เห็นสองยอด เอาเสียมมาแน่ เป็นไง เป็นไง เห็นบอลนอนี่เห็นบอลเงาทางกลาง
ปลายมัน
แม่เบิ้ง
ไม่ใช่หรอ
ขาวๆเบื้องนั้นเบื้องนะทางกลางนี่ อืมอืม
นี่
อืม
กลับมาแล้วจะหาวันหน่อยจ้ะ
<laughs> ซับอารมณ์นะ ขอยบ่ได้เอาน้ำดอก <laughs> เอามือแกงแรงบ่ ขำมายุงแห้งลาย
ยังบริกัดกับประตูอยู่
ป้ายังบริการเจ้า กระทากอยสิบห้าบ่ อืมกระทาโลสั้นนี่
ใหญ่แห้งอะไรอะดวง
ใหญ่แห้งได้แต่ยอด <laughs>
ไอ้ดวง
ว่า
อยู่นั่นเนาะ
อยู่นี่ข่อยต้นน้อยเพิ่นว่าแต่จังบ่เห็นข่อย จะได้หยังกินนี่ฮะได้นอใหญ่นอน้อยจ้ะวะ
เดี๋ยวเบิ่งนี่เต็มกระตาเลยนะ
อ่าเต็มหลายหลายเนาะ
ไปจะขอ
เนาะเต็มกระตาน้องธงป้าน้องธงหาหน่อไม้ได้หลายอะไรเนาะโดย
เนี่ยมันเนี่ย
สีผ้ากระตาล่มแล้วเต็มกระตาเลย
เจ๊เจ๊ล่มนี่
เก็บเลย มันซับของ
อ่ามนเข้าไปอาน้องธง
เออน้ำเอ๊ะ
เครือก้อยเลยค่ะ
เครือน้ำเนาะเหมือนเครือก่อน
<laughs> เฮานะฮะตำลังเอื้อยใหญ่เลยนี่เอื้อยใหญ่เราไปหอดพุ่นเลย
เออใหญ่ไปก่อนหมู่
เอื้อยใหญ่แล้วหาไว้เอื้อยใหญ่นะ
เราหาแต่หน่อยใหญ่เนาะ
โอ้ยหากระบมดเด้อนี่ยังเห็นสองสามยอดผู้
เอาเลยเอาเลย
<laughs> เอาโลดบนว่า ไปเฮา
ตัดออกดีกว่าเห็นว่าก็ได้มันยาวไป
เจ้าก็ฮักบ้องมันเด้ เป็นอยู่บ่
บ่เป็นไร
เลยพาฮักอยู่บ่แม่นแนวนั้นเสียดายบ้องเด้ป้าฮักถิ่มหมดละเห็ด <laughs> บ่เป็นหยังหาอยู่ป่าหน่อไม้อยู่ <laughs> บ่ต้องเสียดายน้องธงว่ะ
หลายอยู่ดีนะกินเบิดบ่ล่ะ
<laughs> เจ้าสิเอามือเฮือนนะบ่แบ่งเอาถ่ายอยากได้
เอาบ่เมื่อหรอกบ่มีไปแกง
ต้มใส่หม้อหนึ่งอะไรเจ้าก็
ให้ผู้เขาแกงเป็นแกงแล้วก็แบ่งกันก็พอแหละ
นอนี่ฮะกระปุ่นเนาะสองยอด โอ้ยุง ยังน้อยอยู่บ่เอากะยะ สิไปบ่ทางน่ะ
ไปก็ไปมันสิยากจังเลยเนี่ยฮะว้าย มือนี้นะเขาไปหาหน่อไม้นำ
แม่นบ่
แต่ก่อนจะเห็นเขาไปหาหน่อไม้นำบ่
ไปสะไปปะ ไปหาทางเอือใหญ่กันเลยเนาะเพิ่นเอิ้นเมื่อทางนั้นสะดวงว่าสิออกทางนี้ เอากะสี่ย่างนำทางไปหาเพิ่นเลย คอยเห็นแต่กาบมาแล้วนำทางนี่ พี่เดินนะไหมคอยเห็นแล้ว เลย ไม่บอกขอมาทางไหน
คือว่าขดจะไปก็ไม่เป็นตัวโกมัน มันไม่ขึ้นห้องสูงมันนะคะ
ได้เห็นแต่ปลายตัวนะแต่ว่าน้อยไปจ้ะ
แล้วใหญ่อยู่
แม่นบ่
พอดีกินพอดีแซ่บไม่ขันแกง
ตัวเทิงนี่เลย
เทิงใช้
ตัวน้อย
บ่เอาหน่อย
โดยจากคลิปนี้สะดวงกับสิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งให้สะดวงในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สะดวงให้คลิปต่อไปเนาะโดย ขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี สุขุสุขคนเนาะที่เบิ่งคลิปสะดวงแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะโดยจากคลิปนี้สะดวงขอตัวไปแล้วกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องโดย